เอาตัวนี้แล้วกันนะ
ต้นไหน
นี่
ทางตรงเลยเหรอคะ
ค่ะ เฮ้ยไกลเรื่อยๆ
โอ้โห
อ่า ติด
เอา แบบนี้บอก
ต้องงัด ก็ต้องลงนะต้องลงอย่างนี้ถือว่าไม่ได้
ประมาณนี้เลยครับ
เอาเป็นว่าให้มันลอยขึ้นมา แล้วก็ภาวนาว่ามันลงให้ได้ แต่โอกาสลงก็น้อยหน่อย เพราะช่วงคอมันยาว
ใช่หางมันพาดด้วยเนาะ
ใช่
หางหางมัน
ไม่อยู่แค่นี้เองนะเนี่ย
ก็เพราะอยู่แค่เนี้ยแต่ทรงอย่างนี้ไง
ขอสุดท้ายก็ดี
ไม่มาแล้ว ดูทรงตุ๊กตาแล้วไม่มาแล้ว เห็นไหมล่ะ
เออเห็นไหมมันพาดอยู่
อ๋อ แต่หนูได้
อะไรนะ
แต่หนูได้ ประมาณนี้
ค้าง อ่ะ
ไม่อยากมันตกลงมาได้ <laughs> เขี่ยลองเลยทำไงลูก
อ้าว
อะไรคะ
นึกว่าอ๋อ
ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วเอ๊ะ
ในที่สุดผมทำได้แล้วป้า
ได้แล้ว โอ
นี่ค่ะ
้เก่งมาก
เออรอบหนึ่ง
ตัวไหนคะ
ตัวนี้
ข้างบนเนี่ยเหรอ
ค่ะ เกมไม่ได้
น่าจะต้องมีสักสี่เหรียญเพื่อให้ได้ลุ้น
ไม่ได้ไม่ได้ ส่วนขั้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวสุดท้ายแล้วขอมันจะขยับอะไรมานิดนึงก็ได้
ถ้าเหรียญนี้จะได้เลยต้องหวังว่ากระแทกปุ๊บ หมายถึงว่าตอนที่มันร่วงลงอะกระแทกแล้วก็ร่วงลงกล่องให้เลย
ไม่ได้ นี่ค่ะได้มาแล้ว เป็น dinosaur นะคะ แต่หนูไม่รู้ว่ามันมาเรื่องเดียวกันหรือเปล่านะ
เรื่องอะไร dinosaur
ที่
dinosaur
ก็ที่ปาพูดอ่ะ
อ๋อ
ก็เรื่องเดียวกันนั่นนี้
เรื่องเดียวกัน
มันแบบแม่ปลามันแบบไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่
น่ารัก ค่ะ
แต่ก็ได้มานะคะตู้ลาก รู้สึกช่วงนี้ตู้ลากหรือเปล่าก็ไม่รู้
อือฮึ
ตุลาค่ะ
ค่ะ
ยากไหม
อยาก
ยาก
แต่ก็ได้มาแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็แค่นี้เลยค่ะวันนี้
วันนี้เหนื่อย
ค่ะไม่ได้
เหนื่อยคีบเหรอคะ
มันไม่ได้อ่ะ
ค่ะ
ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แต่ก็ยังได้มาหนึ่งตัวค่ะ
ค่ะ
ก็แค่นี้เลยค่ะ
ค่ะ